กกต.พอใจรับสมัครสสแบ่งเขตเตือนได้เบอร์แล้วแห่หาเสียงเสี่ยงผิดกฎหมายจี้พรรคการเมืองติดป้ายบดบังทัศนวิสัยการจราจรชี้ไม่ก้าวล่วงรอฟังพิพากษาศาลปกครองนายทิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวภายหลังร่วมสังเกตการผู้สมัครสส33 เขตของกรุงเทพมหานครว่ากกต.พอใจการเปิดรับสมัครในวันนี้ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมมาเดือนเศษปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในการรับสมัครสสเมื่อปี 2562 เราได้ถอดบทเรียนและกรรมการการเลือกตั้งแต่ละคนก็ได้ลงพื้นที่สังเกตการในแต่ละจังหวัดจึงเชื่อว่าในการรับสมัครครั้งนี้จะไม่มีปัญหาทั้งนี้หลังปิดการรับสมัครทางกกต.จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติภายใน 7 วันและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งหากใครไม่มีรายชื่อก็สามารถยื่นร้องต่อศาลฎีกาโดยขณะนี้ผู้สมัครได้เลขประจำตัวแล้วสามารถหาเสียงได้ทันทีส่วนผู้สมัครบางคนที่ในวันนี้เตรียมเอกสารมาไม่ครบถ้วนซึ่งพบว่าไม่ได้นำใบรับรองการส่งสมัครของหัวหน้าพรรคมายื่นก็ยังสามารถมายื่นใหม่ได้เพราะยังเปิดรับสมัครถึงวันที่ 7 เมษายนค่ะทั้งนี้สิ่งที่กกต.เป็นกังวลคือเรื่องการจัดรถแห่ถ้าได้เบอร์แล้วไม่ควรแห่ออกไปเพราะอาจเข้าข่ายจัดมหรสพรื่นเริงสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายขณะเดียวกันอยากขอความร่วมมือพรรคการเมืองและผู้สมัครในเรื่องการติดป้ายหาเสียงที่พบว่ามีหลายคนหรือว่ามีหลายพรรคติดบทบังทัศนวิสัยการสัญจรของผู้ใช้ถนนอยากให้มีการปรับเปลี่ยนเพราะถ้าหากไม่มีการแก้ไขเจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดเก็บส่วนกรณีที่ศาลปกครองกลางนัดฟังคำพิพากษาเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งในวันที่ 7 เมษายน นายทิติเชษฐ์กล่าวว่าขอไม่ก้าวล่วงขอรอฟังคำพิพากษาศาลปกครองในวันดังกล่าวก่อนแต่กกต.ได้เตรียมความพร้อมต่างๆไว้แล้วค่ะพลเอกประยุทธ์ฉุนสื่อถามทักษิณบอกไม่คุยกับคนมีคดีแจงเหตุผลไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์ไม่เกี่ยวกลัวถูกซักฟอกเหน็บคนวิจารณ์อยู่ได้แค่2 ปีก็เป็นที่ปรึกษาต่อไปก่อนแซะเหมือนบางคนอยู่นอกประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศเดินทางกลับประเทศไทยในปีนี้นั้นพลเอกประยุทธ์กล่าวว่ากลับมาแล้วเข้ากระบวนการกฎหมายแล้วค่อยคุยหลักการเป็นอย่างนี้ก็กลับมาสิให้ศาลตัดสินก่อนค่อยคุยผมคุยกับคนมีความผิดไม่ได้พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าไม่มีเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้จับมือทุกพรรคทำไมไม่คิดว่าผมได้มากที่สุดล่ะส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์เพราะว่ามีงานมากพอสมควรส่วนเบอร์หนึ่งของผมคือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคมีอุดมการณ์เหมือนตนเองวันหน้าใครบอกผมอยู่2 ปี ซึ่งข้างหน้าพีรพันธ์ก็ทำต่อส่วนครบ2ปีผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้เป็นที่ปรึกษาก็ได้ก็เหมือนทุกพรรคปรึกษาคนนอกก็มีไม่ใช่หรือคนในคนนอกก็ไม่รู้คนนอกประเทศก็มีแต่ผมอยู่ในประเทศส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเวลาเจอการซักฟอกทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่อยากทำงานในสภาจึงไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์พลเอกประยุทธ์กล่าวนะคะว่าไม่เกี่ยวยังไงผมก็โดนซักฟอกทั้งซักฟอกก็เละอยู่แล้วบางอย่างไม่มีมูลพูดให้เสียหายก็ยอมรับว่ามีอารมณ์เพราะตนเป็นมนุษย์อย่างไรก็ตามระหว่างที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงกรณีของนายทักษิณพลเอกประยุทธ์มีท่าทีที่หงุดหงิดค่ะแต่พยายามข่มอารมณ์นะคะระหว่างการให้สัมภาษณ์และระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินออกจากอาคารกีฬาเวทมายังเวทีสัมภาษณ์ของสื่อได้ผ่านจุดที่กองเชียร์พรรคก้าวไกลยืนอยู่บรรดากองเชียร์พรรคก้าวไกลตะโกนชื่อพรรคก้าวไกลเสียงดังจนทำให้ว่าที่ผู้สมัครรวมไปถึงกองเชียร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ตะโกนว่ารวมไทยสร้างชาติตอบโต้ก้าวไกลขึ้นรถแห่หลังจับเบอร์ผู้สมัครสสมุ่งปลายทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหลังการจับสลากเบอร์ของผู้สมัครสสรายเขตจากทุกพรรคการเมืองสำหรับเขตเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครที่อาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์การกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจากทั้ง 33 เขตเลือกตั้งได้ร่วมกันขึ้นรถขบวนประชาสัมพันธ์เบอร์ผู้สมัครไปตามถนนของกรุงเทพโดยวันนี้เริ่มต้นจากอาคารกีฬาเวท 2 มุ่งไปตามเส้นทางสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอารีอาคารรัฐสภาสามเสนพระบรมมหาราชวังก่อนจบลงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะโดยก่อนการเริ่มขบวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุนะคะว่าในตอนนี้ผู้สมัครสสเขตพรรคก้าวไกลต่างได้เบอร์ของตัวเองกันครบถ้วนแล้วทีมก้าวไกลทุกคนต่างพร้อมในการลงไปแนะนำตัวกับประชาชนซึ่งในรอบนี้การเลือกตั้งจะมีความซับซ้อนขึ้นมาตรงที่บัตรเลือกตั้งใบหนึ่งเป็นพรรคอีกหนึ่งเป็นแบบเขตซึ่งบัตรเลือกตั้งจะไม่มีชื่อผู้สมัครดังนั้นตนจึงขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าตรงนี้ว่าสำหรับผู้สมัครขอให้ทุกคนได้จำเบอร์ส่วนพรรคนั้นในบัตรเลือกตั้งจะมีโลโก้และชื่อพรรคอยู่แล้วส่วนการออกแบบบัตรเลือกตั้งเช่นนี้จะเป็นปัญหาสำหรับการหาเสียงของพรรคก้าวไกลหรือไม่นายพิธาระบุว่าปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ใช่ให้กลุ่มหลังจากนี้พรรคก้าวไกลจะเน้นหาเสียงให้เรียบง่ายสะดวกต่อประชาชนในการจดจำไม่สับสนและที่สำคัญคือไม่น่าเบื่อแน่นอนเพราะพรรคก้าวไกลจะพยายามทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุกและมีความหวังสำหรับประชาชนทุกคนทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้นายพิธากล่าวว่าสิ่งที่ทำให้พรรคก้าวไกลได้เปรียบกว่าครั้งอนาคตใหม่คือการที่ผู้สมัครส่วนใหญ่ต่างมีโอกาสทำงานในพื้นที่มาแล้ว2ปีกว่าซึ่งตลอด700กว่าวันทุกคนได้คลุกคลีกับประชาชนทั้งในยามทุกข์และสุขที่สุดนะคะทั้งช่วงโควิด -19 วิกฤตของแพงค่าแรงถูกและปัญหาต่างๆทุกคนมีความเคลื่อนไหวช่วยเหลือประชาชนแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และยังมีข้อเสนอและแนวทางการแก้ปัญหาที่แตกต่างตรงจุดและแก้ที่ต้นตอตนจึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าผู้สมัครของพรรคก้าวไกลจะไม่ประสบปัญหาในการเป็นที่จดจำชื่นชอบและได้รับความเชื่อใจจากประชาชนในการเลือกตั้งอย่างแน่นอนค่ะเดือดกลางดึกชูวิทย์แฉทนายตั้มเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์ใช้ชีวิตหรูหราเร็วๆนี้มีข่าวใหญ่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงทนายตั้มเกี่ยวกับความร่ำรวยผิดปกติใจความว่าข่าวด่วนสัมภเวสีอาละวาดทนายคนดีชอบแถลงข่าวช่วยประชาชนรวยแค่ข้ามคืนจนคนสงสัยไปทั่วทำไมรวยเร็วจังที่แท้เบื้องหลังทำพนันออนไลน์หุ้นกับเจ้าหน้าที่ DSI ตัวเตี้ยๆอายุประมาณ50ปีชื่อเว็บเฮงเกมมีญาติชื่อแจ็คดูแลเว็บให้มีหน้าเล่าว่าความให้แก่ตายไม่มีทางได้นาฬิกาปาเต๊ะเป็นถาดเสื้อตัวละแสนรถปอร์เช่คนที่รู้ดีคือตำรวจใหญ่ฉายาเทพจอจานที่ต้องหลับตาลงข้างเพราะใช้งานสนิทกันอยู่วันสองวันนี้จะมีเพจดังออกมาแฉอีกคอยรับให้ดีทนายดังตกสวรรค์ตอนนี้ตำรวจใหญ่คุมไซเบอร์กำลังขุดข้อมูลอยู่เร็วๆนี้มีข่าวใหญ่รูปน้องรักของทนายเริ่มทยอยออกให้เห็นก่อนดูทรงแล้วเหมือนดาวคุกเชื่อแล้วว่าพี่ชายมาไกลเกินฝันก่อนทนายจะดังหากินกับการรับคดียาเพราะได้เงินง่ายและเร็วไม่รับทำคดีอื่นให้เสียเวลาอย่างคดีดาราสาวดังลูกครึ่งใช้เอกสารตำรวจปลอมมาตรา 100/2 บินหนีไปต่างประเทศทันทีวิ่งอัยการสั่งไม่ฟ้องแม้ตำรวจแย้งแต่อัยการสูงสุดยืนยันสั่งไม่ฟ้องตัวเองรอดโบยให้ลูกน้องโดนฟ้องคนเดียวสำนักงานทนายกำไรต่อปีเท่ารายได้มนุษย์เงินเดือนแต่ใช้ชีวิตหรูหราฟูฟ่าบ้าแบรนด์เนมบ้านหลังละเกือบ100 ล้านส่งลูกเรียนเมืองนอกทุกครั้งไปเที่ยวต่างประเทศมีลูกน้องนายตำรวจใหญ่เทพจอจานมารับถึงสนามบินเข็นรถให้ช้อปปิ้งหลักล้านปนเปรอเมียภาษีไม่เคยจ่ายเพราะเงินที่ได้แบบเทาๆเอาไปแอบซุกไว้ในบัญชีพี่เมียชื่อปอปลาโปรดติดตามตอนต่อไปเมื่อรักจะออกแสงต้องไม่ร้องงอแงบาดแผลต้องไร้ร่องรอยแต่สัมภเวสีใหม่ต้องมาเจอสัมภเวสีแก่รอบจัดคนดูจะได้ไม่ปิดตาลุ้นทั้งนี้นะคะภายหลังนายชูวิทย์โพสต์ได้ไม่นานด้านทนายตั้มได้ตอบโต้ทันทีว่าคุณชูวิทย์เช็คสายข่าวแน่ใจแล้วนะครับว่าผมเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันชื่อเฮงอะไรนั่นจริงผมจะรอคุณชูวิทย์และตำรวจไซเบอร์ตรวจเช็คเส้นทางการเงินว่าผมไปเกี่ยวข้องกับเงินทุนสีเทาตอนไหนถ้าตรวจไม่เจออย่างที่เล่นใหญ่ไว้ก็รับผิดชอบการกระทำตัวเองด้วยแล้วกันไฟป่านครนายกดับทั้งหมดแล้วนะคะหลังใช้น้ำถึง 713,000 ลิตรด้านอบต.จัดเวรยามเฝ้าระวังพื้นที่จุดเสี่ยงเพื่อความมั่นใจของประชาชนค่ะวันนี้ปภ.รายงานสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายกปัจจุบันไฟป่าได้ดับลงแล้วทั้งหมดจากการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นตลอด 5 วันสามารถควบคุมและดับไฟป่าลงได้ทั้งหมดแล้วและได้ลดระดับศูนย์อำนาจการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับจังหวัดเป็นศูนย์อำนาจการระดับท้องถิ่นเพื่อติดตามเฝ้าระวังต่อไปในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ค่ะสำหรับการปฏิบัติการทางอากาศมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ 5 ลำและเครื่องบินแบบปีกติดลำตัว fixed wing จากทอ.1 ลำรวมการปฏิบัติทางอากาศในการดับไฟป่านครนายกเที่ยวบินสะสม516เที่ยวค่ะรวมใช้น้ำดับไฟป่า 713,000 ลิตรรวมถึงมีการใช้โดรนตอบโต้ภัยพิบัติสำรวจพื้นที่ทางอากาศและตรวจสอบผลการปฏิบัติการดับไฟป่าว่าไฟป่าดับลงหรือไม่เพื่อนำมาวางแผนในการปฏิบัติงานค่ะขณะเดียวกันด้านอบต.ก็ได้มีการจัดเวรยามเฝ้าระวังพื้นที่จุดเสี่ยงนะคะเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News